เอ้ยตอนนี้ใครเปิดใครเนี่ย อะไรใครเปิดใคร
เออ
เฮ้ย
เขิน
อ่ะพี่โฟร์ทรู้สึกไงบ้างได้วันนี้ได้เจอน้องเนยนะตัวจริง
ดีใจครับอ่าเพิ่งเคยเจอครั้งแรกที่เป็นตัวเป็นๆแล้วก็ร่วมงานกันแบบว่าเป็นทางการครั้งแรกครับก็ดีใจมากนะครับน้องเนยที่ได้ร่วมงานร่วมงานกันนะครับผมดีใจไหมครับผม
เออน้องเนยบอกว่าเราใจดีมาก
อ๋อ ใจดีเหรอครับ อ๋อพี่แปลออกเหมือนกันใช่ไหม
แมว
เอองั้นคุยเรื่อยๆผมแปลออกกัน
น้องเนยน่ารักไหมคะ
ครับผม น่ารักน่ารัก
เต้นเก่งไหมคะ
เต้นเก่งมากเลยเมื่อกี้เต้นเพลงอ่า Rockstar
เออ
ใครอยากไปใกล้เหรอครับ คือเขินนะเอานะ อ่าโอเคโอเคไปใกล้ๆหน่อยอย่าไปใกล้ได้ไหม โอเค อุ้ยอย่ามอง
เอาคุณเขินเหรอคะคุณโฟร์คุณเขินน้อง
เขินตายแล้ว อย่าเอ้ยอย่า ครับผมสิครับ
เขินเขินเขิน
โฟร์ทอันนี้ น้องเนยเป็นเจ้าหญิงเอ็มเดสิกเลยนะคะรู้สึกไง
เขิน ใช่ครับผม
เออ
บ้าง
ครับผมก็เนื่องด้วยเป็นเจ้าชายตึก จี เอ็ม ที วี นะครับ
อ่า
ครับผมก็ดีใจดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้องเนยครับก็ติดตามผลงานนะครับแล้วก็น่ารักมากๆเลยเมื่อกี้ก็เต้นแบบผมเปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการตรงต้นคริสต์มาสเลย
อนาคตอยากเราก็มีด้วยอยากจะโชว์ด้วยกัน
เออ
อยากแจม
ชวนไปชวนฟอร์ไป feat ได้นะครับ อะไรครับ
ขอพี่
ใช่ใช่เราเดี๋ยว feat กัน featuring กัน
เออ
เดี๋ยว
ได้ไหมได้ไหมถ้าแบบว่า ให้พี่โฟร์ไปใน เอ็ม วี ร้องเพลงด้วยได้ไหม ได้เลยเนาะ
ได้เลย
อ่าพี่โฟร์ต้องล็อกคิวแล้วแหละ
อ๋อคือได้แล้วเหรอ
ล็อกคิว น้องบอกว่าได้เลย
อ๋อเขาพี่เขาบอกว่าได้เหรอ อ๋อได้เลย
น้องเขิน
คือถ้าเรายินดีผมก็ยินดีเหมือนกัน
ล็อกคิวเลย
เออ
ครับ
ปีหน้ามาแน่
ค่ะ
โพสเลยโพสเลยปีหน้ามาแน่โพสเลย
หมดเลย
อ๋อโป๊กับน้องเนยใช่ไหมได้ครับก็ฝากมัมหมีกับ
ได้เด็ก
พ่อหมีน้องเนยด้วยครับแอบได้ยินมาว่าเขาเรียกแฟนคลับอย่างเงี้ยก็ฝาก
ค่ะ
เก่ง
ฝากโฟร์ทณัฐวรรธน์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไป featuring ด้วย
เออ
อย่ามองได้มันไม่เขิน แต่อย่ามองเขา
เก่ง
เอา
อย่ามองเขาเยอะเออ
อ่า อ่าขอสามแอคหน้ากล้องเลย
สามแอคคู่กัน
เออเออ
ค่ะ
ค่ะไป
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เย่
อ่าสองเปลี่ยนค่ะ
ไปอีก
ค่ะ
ท่าประจำตัวของเราให้พี่โฟร์หน่อยลูกแต่ยังไงอ่ะสอน
ถ้าอะไรครับ
สอนนี่
เอออย่างนี้อ่ะอย่างนี้ สองนิ้วสองนิ้วว่าสองนิ้วสองนิ้ว
ค่ะ
อ๋อ วาย ทู เค
อ่ะเออ
เก่งมากลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไงยังไง
โอ้โห ทำหน้ากด
อ๋อ
หน้ากดเอ
เออ
อ เข้ากดเข้าเออ เก่ง
มีท่าจบด้วยนะท่าจบ
น่ารัก
จดชื่อ
ถ้าจะทำไมจดชื่อ
ถ้าดื้อทำยังไงถ้าดื้อทำยังไงถ้าดื้อจดชื่อ
จดแล้วเลย
นี่ไม่ได้จดอีกแล้ว
แล้ว
จดอีกแล้ว
วันนี้เกิดชื่อนักข่าวฉ่ำเนี่ย
เออ
เออเก่งมาก
โอเค
เก่งมาก
เก่งมากขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องเนยค่ะ
นะคะขอบคุณน้อง
ในการพักก่อน
เคยไปเลย
เนยเนยเนย
ใช่ครับ
ขอด้านนี้หน่อยนะครับคู่กันหน่อยคู่กันหน่อยทำอะไร
โอ้โห
น้องครับ
นี่เราก็
โอเคหันมาทางนี้ซ้ายฝั่งซ้ายครับฝั่ง
ถ่ายรูปไปทางโน้นถ่ายไปทางโน้น
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย เดินเข้ามานิดนึงใกล้ๆกันหน่อยขอบคุณนะ
เข้าไปนี่อ่ะ
โอเคครับมองกล้องได้เลยครับ
เออ
โทษครับครับต่อมองได้นะ โอเคครับได้ดีครับโอเคพร้อมครับหนึ่งสองสามอีกแล้วนะอีกทีหนึ่ง ขอบคุณครับ
อาหารมองก็อะไรคะ
ได้จ้า
อะไรไหนน้องขอตอนแรกตัวไหนคะยกมือด้วยค่ะยกมือให้น้องด้วยนะคะ
กล้องไหนยกมือเลยจ้า
เอาไหนยกมือเลยนะคะ เออ
เออ
เออ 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 เออเอาได้อีกได้อีกเออ
พี่โฟนพี่โฟนซ้ายซ้าย
ขอบคุณ
ความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ดีใจ ตื่นเต้นไหมคะวันนี้ มองกลางเลยจ้า
ตื่นเต้น
เราได้หันมาตรงกลาง
ซ้อมโชว์นานหรือเปล่า
หันกลางนะคะ
ซ้อมโชว์นานเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเนยค่ะ
น้องเนยหันหากล้อง น้องเนยมองตรงกลางนะคะลูกโอเคเก่งมาก
น้องเนยค่ะน้องเนยเป็นเจ้าหญิงเอ็มดิสติกใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย เจ้าหญิงสวยไหมเอ่ย
เขิน
เออ แล้วแล้ววันนี้ได้มาเจอพี่โฟร์ทกับพี่โตเป็นไงบ้างคะ
เยี่ยม เยี่ยมมากเลยใช่ไหม
เออพี่พี่ดูแลดีไหมฮะพี่พี่ดูแลน้องเนยดีไหมโอ้
แฟนคลับมารอแล้วเลยตั้งแต่ตอนแบบบ่ายเลยเป็นไงบ้างคะ ดีใจ
ดีใจ
มีความสุขไหมมีความสุข ชุดวันนี้นี่คือแบบ
ชุดอะไรเอ่ยคะเจ้าหญิงเหรอคะ
เจ้าหญิง พอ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 
โพสโพสโพส
พอพอกับชุดที่ต้องแบบ
เออเออ เออ ท่าประจำตัวยังไงท่าประจำตัวยังไงเออ
มาหมีน่ารักไหมมาหมีน่ารักไหม
เออ
น่ารั
น่ารักมาก
กโอ้ยดีใจเลย
ตื่นเต้นไหมคะเป็นการมาสัมภาษณ์ครั้งแรกกับพี่สื่อมวลชนเลยแบบขนาดนี้ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมีความสุขเลยใจเต้นเลยเหรอใจเต้นใจเต้นตึกตึกตึกเลยตึกเลย
ๆใจ หล่น
เลยใจเต้น
ใจหล่น
ใจหล่นลงไปเลย
ไหนๆวันนี้ได้เจอน้องมีในขอถามถึงงาน fan meeting หน่อยเนาะอาจจะผ่านมานานแต่ว่ารู้สึกไงบ้างคะที่คน
ถามเรื่องเป็นราวด้วยนะ
แบบ รู้สึกไงบ้างที่แบบว่าคนชอบมากเลยค่ะ
เออแฟนแฟน meeting สนุกมาก
อยากขอบคุณเนาะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณแฟนๆนะครับ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณใส่กล้องเลยนะขอบคุณใส่กล้องขอบคุณค่ะ
รู้เหนื่อยไหมคะงาน fan meeting เหนื่อยไหมเอ่ย ไม่เหนื่อ
ไม่เหนื่อยเลย
ย เพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามัม
วันนี้
เพราะว่าเพราะว่ามัมมีไปเชียร์เยอะเหรอคะ
อ๋อ
แต่ว่าพี่ชายหนูเยอะมากเลยตอนนี้ ล่าสุดที่ไมค์เขาบอกว่าของของรักของน้องเนยรู้สึกไงบ้างคะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อ วันนี้จดชื่อใครหรือยัง
ยังยังไม่มีใครทำอะไร จะจด เออ
ตอนนี้แหละ
เลยเลยค่ะพี่แจ๊ค
แตกเลยอ่ะ
เออ
พี่ถามความรู้สึกเนาะรู้สึกไงบ้างว่าหลายคนบอกว่าหนูเป็นแบบว่าสิ่งมหัศจรรย์มาฮิวใจทุกคนนะคะ
เออ
ฮิวใจใช่ไหม ฮิวใจ
เออ
มันเข้ากับเพลงหนูเลยเนาะ
เออ
โชว์โชว์หน่อยได้ไหมคะ
โชว์ท่าเต้นเพลง
อ่า
ดีใจ
น้องมี
แล้วไปหมีเออขอเสียงน้องหมีหน่อยค่ะ
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
อยากเป็นที่พัก ฮิวใจ อยากเป็นที่พัก หัวใจ ถึงใครจะเมินใครเขาจะจากเธอไป ฉันอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน อยู่เป็นที่พักฮิวใจ อยู่เป็นรอยยิ้ม ให้เสมอไป ขอแค่สักวันเธอนั้นจะยิ้มได้ ให้ต่อตอนนี้ ช่วยฮิวใจ
รักรักมัมมี่ไหมรักมัมมี่ไหม
รักมาก
รักมากขนาดไหน
ท้องฟ้าเลยเนาะ เออซิงเกิลต่อไปจะมาที่น้องเนยอุ้ยแอบแอบบอกไม่ได้บอกไม่ได้เออไม่กดแชร์
เออ ช่วงนี้งานเยอะเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ปีใหม่เที่ยวไหนคะ
บอกไม่ได้จดชื่อไหมคะ
ปีใหม่เที่ยวพวก Emsphere ที่ไหนเที่ยวที่ butterbear ใช่ไหม
กีฬา
สวัสดีปีใหม่แฟนๆได้ไหมคะสวัสดีปีใหม่
แบบ
งามอย่างไร เป็นคนสวย
อวยพรปีใหม่นะคะอวยพรปีใหม่
อวยพรอวยพรปีใหม่ได้ไหมคะ
วันปีใหม่
อวยพรยังไงดี
แข็งแรง รวยรวยรวย พี่พี่เก็บข่าวลำบากแล้ว น้องเนยไปเร็วเกิน
อันนี้อะไรคะนกเหรอ
บีน โอ้ยบีน
กดตา
น้องเนยค่ะขอถามอีกประเด็น พี่อาโปเขาบอกว่าเราพี่อาโปเป็นผู้ชาย พี่อาโปบอกว่าพี่อาโปเป็นพี่ชายคนโปรดอันนี้จริงไหม
จริง
จริงเหรอ
แต่ว่าเห็นเห็นแกะเห็นหยุมกันบ่อย
เออ
ๆอ๋อเขาทำอยู่
เขาชอบแกล้งใช่ไหมพี่อาโปชอบแกล้งใช่ไหมเออ เออตอนตีด้วย เออ เราโกรธไหมเราโกรธไหม เออต้องง้อยังไงถ้าพี่โปมาง้อต้องง้อยังไง พาไปกินเหรอ พาไปกินเหรอ
กินได้หมด
เออ
กินได้หมดเลย
แต่หนูมีหยุมหัวพี่อโปไปแล้วนะ
อ่ะ ท้ายสุดนะ อ่าแบบว่าฝาก
เชื่อ
โอ้ตอนนี้
เราบอกอะไรกับ
เออ
แฟน
ส่งความรัก
ความรักเออ เออ เอ เอ
ดูสักหนึ่งเพลงได้ไหมคะ
น้องมึงโชว์ ตอนนี้ กระดานเลยเนาะ
ได้ แต่แต่ทุกคนรักน้อง
เออ เออ
เก่งมากเลยบายบายพี่ๆได้เลยค่ะ
ทำไมของงาน
บายบาย